อ่าไปแล้ว
เอ้า
โยนลงเฉย
มีคันมีคัน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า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 
ข้างหน้าต้องเก่า
ครับ
ไม่ไหนเลยพี่เบิ้ม อยู่ไหน อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง ข้างหลังต้องเก่า
เราจะไปทอดกระถิ่นกันที่ไหนครับ
ทอดทำไมกินสดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปไปทำบุญวัดไหนครับเนี่ย
ใครมาตามรถ ใครมาตามรถใครกระโดดตามรถไปวะ จัมเปอร์จัมเปอร์ กระเด็นกระเด็นกระเด็น เย้ไปทัศนศึกษากัน ไม่ใช่ครับผมสอบไปกับผีนะครับตำรวจมานะครับขับไม่เป็นนะครับไม่ขับ
ใช่ผมขับเนี่ย จะถึงไหมนอกเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
ฮะถึงแล้ว
โอ้โหขวามือไอ้เหี้ยน่ากลัวเลยวะ
ไหนไปเข้าไหนไป
วันนี้เรา
เจ๊ฝนตกด้วย
ผีหิงกันนะคะ
อะไรนะบ้านอะไรนะ
ครับอาจารย์ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวกติกาก็คือเดี๋ยวจะให้เข้าไป ซ่อนแอบข้างในนู้น ก็คือในใน
เดี๋ยวคุณจะซ่อนไงไอ้เนียนเนี่ย
ซ่อนยังไงได้ไอเนียน
ไม่มีผีใช่ไหม
ต้องต้องใช้ เอฟ สาม ได้ไหมใช้ เอฟ สาม ได้ไหม
สามารถหนีได้ วิ่งหนีได้นะ แต่ว่าห้ามทำร้ายร่างกายผีนะ
ไม่แล้วใช้ เอฟ สาม หมอบหลบแอบได้ไหมหรือว่าไง
แอบแอบแอบพี่เบิ้มไปเดี๋ยว
ใครใครมีชีวิตรอดถึงสิบนาทีก็ เตรียมรอรับของรางวัลเลยครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดผมตกใจผีผมก็ไม่ผิดนะผมตาย
ใช้ได้มากสุดก็คือนั่งยองๆ โอเค
ผมกรีดใส่ผีเลยครับ
พี่ใส่ผีได้ไหม
สามารถตอบผีได้ไหม
ชีวิตรอด
ไปเลยจู้
โอ้โหเฮียอย่างมืดจะไปแอบตรงไหนเนี่ย
มันชิบหายเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมไปว่ากูมีไฟฉายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟฉาย
บ้านพี่เบิ้ม
มีไฟฉายนี่ทุกคนมีไฟฉายนี่เคยเล่นกิจกรรมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตำรวจไม่ เก๋ที่แอบมีทุกคน ก็กิจกรรมแรกที่ไม่เคยเล่นอ่ะไม่มาเอง เดี๋ยวไอ้คนอยู่ไหน เล่นกิจกรรมซ่อนแอบเลย เชียร์กันไหมเนี่ย ผมพี่ผมน่ากลัว ไม่แอบไหนได้
ไปไหนอ่ะ
เอ้ากระเบื้อง เราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้
นี่อันนี้อันนี้เราไอ้ใส่ไอ้กินสปอนเซอร์
ให้ไฟส่องให้หน่อยพี่
ได้ไหม
อะไรกูเจอห้องน้ำ
ไม่รู้
กิจกรรมซ่อนแอบซ่อนแอบไม่ซ่อนแอบผี อันนี้ห้องมันมืดหมดเลยไงแล้ว ผีก็มา
เออเหี้ย
ที่ตายแล้ว
เฮ้ยเสียงแทงกันเสียงแทงกัน
แค่ไหนกัน
พี่มันมาแล้ว
โดนแทงเหรอโดนแทง
เขาแทงกันแล้วเขาแทงกันแล้วพี่เขาแทงกันอ่ะ
ไอ้เชี่ยเราไม่มีไฟฉายด้วยผีขึ้นไปแล้วผีขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่หมดแล้วหรอ
อันนี้อยู่ไหนอันนี้
พี่ไม่ต้อง ผมว่าเขามาห้องเรา ผมว่าเขามาห้องผมแล้ว
อะไรก็เก็บไว้
Yeah, boy.
อ้าย รอดได้ไงวะเนี่ย
ไปไปไป
รอดเว้ย
พอยังชั่วหน่อย
เฮีย
หาทางออก
กูรอดได้ไงวะเนี่ยเกือบเออเดี๋ยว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  เออเอาเอาเอาจบเกมนะจบเกมนะอย่าอย่าอย่านะอย่านะ เอ้ยอะไรเนี่ยเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ
ออกก่อนเลย
เฮ้ยเขาเหลี่ยมอ่ะ
อย่านะ
ขวามีทางออกขวานั่นแหละทางนั้นแหละทางนี้
ไปแล้วเขาแค่เขาแค่ เขียวทางไหนยังไม่รู้เลย ตรงนี้ตรงนี้
ตายเหรอ
เออหัวใจจะวาย
เฮ้ย
รอดเว้ยรอดเว้ย เกียบไปเลยคนหวัดเสียว
รอด
นี่เกือบอีกห้องหนึ่งเขาเกือบมาถึงแล้วน่ะดีนะเราหมดเวลากัน